วัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่เกม The Finals อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น Akimbo กับ Heavy อ่ะพร้อมแล้วทุกคนวันนี้อยู่กับด่านโตเกียวอ่ะกด skill ไปแล้วกดผิด Heavy มันตัวมันหนักมากนะ <laughs> ตัวโคตรหนักอ่ะ ไปยึดได้ละสวย โดน Akimbo ไป โอ้โอ้คาระเบิด โดนโดน โดนโดน โดนโดนโดนเฮ้ยโคตรมันอ่ะปืนอย่างแรงอ่ะ ได้แล้วเรียบร้อย โอ้โหไอ้จิ๋ว โดนดึงหน่อยเป็นไงดึงดึงมามาใกล้ๆเฮ้ยยิงไปโดนเฮ้ยโอ้ เออ กว่าจะหายโบ โอ้ย <laughs> ลาดเพื่อนปะ โดนโดนปามีดหรอ อย่างไรวะ โดน โอ้โห ต่อตาที่สองทุกคนตามเมื่อกี้ ได้แค่นั้นแหละ <laughs> โดนโดนโดน เฮ้ยโบ โอ้ยมันดึงไม่โดน เฮ้ยโบโบโบ โดน พี่ถือเองน้องเฮ้ย สวย โอ้ย นิดเดียว เฮ้ยโบ โบ <laughs> คนเราก็มีกันบ้างนะทุกคนโบโบอะ โดนโดนโดน คือเพื่อก่อน เอ้ยเอา ยิงหลังยิงหลัง เปิดนัดเดียว โดนใครไม่รู้โอ๊ย ไม่จริงผมตายไวจังวะ โดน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 หมด โดนหมด โดนโดนผิวหรอผิวหรอ ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้ว ชนะแล้ว เออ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 ยิงยิงได้ตัวเดียวที่เหลือเพื่อนยิง <laughs> เอาทุกคนตาที่สามแล้วครับ เมื่อกี้ผมทำมาม่าหกใส่แผ่นรองเมาส์จะยิงโดนไหมเนี่ยไม่มีแผ่นรองเมาส์แล้ว ชนพุ่งชนนะ อ้าวว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนโดน ช่วยเพื่อนก่อนนะ โอ้โหสู้มีดไม่ได้ ผมน่าจะกดพุ่งใส่นะเมื่อกี้ เอาอีกฝั่งนึง ฮ่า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  โอ้โห ยิงหลังยิงหลังนี่หลอยอะขอให้บอกชอบมากการหลอยอะ พังให้หมด โดนโดน โดน <laughs> เป็นความบังเอิญที่พอดิบพอดี โอ้ย พลาดไปนิดหน่อยถือว่าได้อยู่ เฮ้ย ทุบไปโดน โอ้ยโอ้โหวิสุดท้ายอดเหรอ อ๋อ โอเคทุกคน วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ไหม <laughs> ไอ้เหี้ย